คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่บางใหญ่ที่นี่นะคือแสงอารีการ์เด้นตรงนี้อยู่ใกล้ๆก่อนถึงซอยพระเงินนะครับที่มีตลาดต้นไม้ค่อนข้างที่จะใหญ่ว่าใครที่ก่อนที่จะไปซอยวัดพระเงินอ่ะผมแนะนำให้แวะตรงนี้ก่อนนะครับผมตรงนี้ชื่อว่าตลาดแสงอารีการ์เด้นนะครับก็จะมีต้นไม้มีของตกแต่งสวนนะครับ
ต้นไม้ก็จะเยอะมากเลยเพื่อนๆก็ลองเดินดูข้างในนะต้นไม้ตระการตามากเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนเข้าไปชม ตลาดต้นไม้นะว่ามีสินค้าอะไรที่จำหน่ายมั่งนะครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนมาชมกันนะครับ
พอเดินเข้ามาก็จะเป็นซอยหลากหลายซอยเลยนะเพื่อนๆต้องเดินให้ดีๆนะครับมันจะมีซอยเยอะมากๆแต่ว่าที่เนี่ยที่ผมเห็นแล้วจะมีต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าถ้ามาเดินแล้วผมไม่เจอดอกกุหลาบเลยนะผมเจอแต่ต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ตกแต่งแล้วก็พวกต้นไม้ไม้ใบไม้ประดับต่างๆเยอะมากๆเลยแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นพวกกระถางต้นไม้เยอะมากของตกแต่งสวนน่ะค่อนข้างจะละลานตาเลยนะแล้วก็มีแบบว่าอย่างแบบว่าใหญ่โตแล้วก็สวยมากเป็นสวนระดับหรูๆอ่ะเพื่อนๆใครที่อยากได้ของตกแต่งนะครับแนะนำเลยที่เนี่ยมีของตกแต่งสวนค่อนข้างที่จะเยอะเลยถ้าเกิดใครที่ชอบสำหรับการที่อยากมาดูพวกของตกแต่งบ้านของตกแต่งสวนใหญ่ๆนั้นเพื่อนมาได้ที่ตลาดแสงอารีการ์เด้นเลยนะครับผมจากที่ผมเดินเดินดูเดินไปเดินเรื่อยๆอ่ะส่วนมากก็ไม่ค่อยมีต้นไม้นะจะต้นไม้ค่อนข้างที่จะน้อยแต่ว่าถ้าพวกของตกแต่งเนี่ยเยอะมากๆเลยใครที่อยากได้ของตกแต่งลองมาเดินที่ตลาดแสงอารีการ์เด้นดูนะครับก็จะตอบโจทย์คนที่อยากมาซื้อของตกแต่งแต่ว่าต้นไม้อาจจะน้อยหน่อยนะครับผมก็ลองเดินดูกันได้นะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับผมเดินมาหลายซอยแล้วจะมีหลายซอยมากๆนะไม่ว่าจะเป็นซอย1ซอย2ซอย3ซอย4ซอย5อะไรเงี้ยมากๆเลยเพื่อนลองเดินดูนะแต่ว่าที่เท่าที่เห็นน่ะจะมีแต่ของตกแต่งแล้วก็มีต้นไม้เล็กๆน่ารักมากๆเลยนะหลายร้านเลยไม่ว่าจะเป็นกระถางนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกต้นไม้ประดับต่างๆที่เอาไปจัดสวนเล็กๆน่ารักน่ารักเยอะมากแล้วก็ของตกแต่งพวกตุ๊กตาตุ๊กตุ่นตุ๊กตาตามสวนต่างๆเยอะมากๆเลยนะเพื่อนลองเดินดูนะผมเจอร้านเนี้ยมีตุ๊กตาไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาเป็ดตุ๊กตารูปกระต่ายรูปหมูรูปอะไรเนี่ยกระถางเล็กๆอ่ะแล้วก็พวกไม้อวบน้ำพวกไม้ใบต่างๆเล็กๆอ่ะเยอะมากๆเลยร้านเนี้ยน่ารักมากๆเลยนะใครที่ชอบของตกแต่งนะครับไปประดับสวนนะแนะนำมาที่นี่เลยตลาดแสงอารีการ์เด้นอ่ะจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมแล้วก็เท่าที่ผมเดินดูแล้วผมไม่เห็นดอกกุหลาบอย่างที่หลายกุหลาบจะได้เจอนะไม่เจอเลยนะครับผมเจอแต่ไม้ประดับแล้วก็เจอแต่ของตกแต่งแล้วก็ไม้ดอกที่เป็นไม้ดอกเล็กๆที่เอาไปตกแต่งสวนแล้วก็ไปแขวนตามรั้วตามประตูบ้านประตูสวนอะไรเงี้ยจะเยอะมากๆเลย ส่วนมากก็จะเป็นไม้แขวนไม้ประดับแล้วก็กล้วยไม้แล้วก็พวกดอกไม้เล็กๆน่ะซะมากกว่านะเพื่อนที่ใครชอบต้นไม้เล็กๆแล้วก็ดอกไม้ประดับเงี้ยมาแล้วจะถูกใจมากเลยนะครับผมเพราะที่เนี่ยใหญ่มากๆเลยนะเพื่อนต้องเดินหลายๆซอยนะก็พวกท้ายๆซอยอ่ะจะมีพวกไม้ประดับเอาไปตกแต่งสวนเยอะมากๆเลยเราจะเอามาลงค่อนข้างที่จะเยอะนะเพื่อนๆใครที่ชอบเดินแล้วไม่ร้อนนะตลาดเนี้ยรับรองได้ไม่ร้อนแล้วก็ต้นไม้เยอะมากๆเลยนะครับต้นไม้เยอะมากๆแต่ว่าก็ยังสู้ของตกแต่งไม่ได้ผมว่าของตกแต่งเยอะกว่าต้นไม้นะว่าจะมีพวกต้นไม้ดอกไม้เล็กๆอ่ะที่ใครที่ชอบอ่ะก็ลองมาดูนะ
ร้อนมากๆเลยแบบร้อนสุดๆแต่ว่าที่เนี่ยต้นไม้เยอะนะ เยอะกว่าตรงเมื่อกี้นี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะเดินง่ายกว่ามันจะร่มกว่า
มาท้ายๆซอยก็จะเป็นพวกต้นไม้ใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นพวกต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ยืนต้นอ่ะซะส่วนมากนะครับแล้วก็มีไม้ที่เอาไปปลูกทำสวนต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นมะม่วงยังมีเลยนะครับผมไม่พวกไอ้ต้นมะขามเทศต้นอะไรเงี้ยมีเยอะเลยนะครับผมใครที่อยากได้ไม้ใหญ่ๆอ่ะมาดูได้แล้วก็ไม้พวกตกแต่งบ้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นสนอะไรก็แล้วแต่นะผมเรียกชื่อไม่ถูกนะเพื่อนมันเยอะมากๆเลยไม้ประดับที่เป็นไม้ยืนต้นอ่ะเพื่อนลองเดินท้ายๆซอยจะเห็นเยอะมากกว่าข้างหน้านะข้างหน้าน่ะจะมีของตกแต่งของประดับสวนเยอะนะครับผมแล้วก็ตรงกลางจะเป็นพวกของตกแต่งของประดับชิ้นเล็กๆนะครับตรงกลางซอยตรงกลางนะแต่ว่าซอยด้านหลังจะเป็นไม้ยืนต้นแล้วก็จะเป็นไม้ใหญ่ๆที่เอาไปประดับสวนเยอะค่อนข้างที่จะเยอะนั้นเพื่อนก็ลองเดินมาท้ายๆนะครับก็จะได้เจอพวกต้นไม้ที่เอาประดับสวนต้นใหญ่ๆพวกนีออนพวกโกสนพวกอะไรพวกนี้ผมเรียกไม่ถูกนะพวกบอนสูงๆบอนไซสูงๆพวกอะไรพวกนี้เยอะมากๆแล้วก็พวกไม้ยืนต้นท้ายๆซอยมันจะเยอะเพื่อนก็ลองเดินมาหน่อยนะครับผมที่นี่นะครับมีสแลนบังแดดตลอดทางนะรับรองได้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ก็อากาศเมืองไทยเนาะมันก็ร้อนอยู่ดีแหละไงก็เพื่อนก็ลองมาเที่ยวชมได้ที่ตลาดแสงอารีการ์เด้นที่นี่นะครับผมเปิดทุกวันเลยนะเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับก็เพื่อนก็ลองเดินดูได้ค่อนข้างที่จะมีหลายร้านนะแล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยนะเพื่อนใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอารถมาจอดได้ที่โซนด้านหลังนั้นเพื่อนก็ลองเดินดูนะครับผมมีของตกแต่งอ่ะผมคิดว่านะครับของตกแต่งอ่ะเยอะมากๆนะเยอะกว่าต้นไม้อีกนะของตกแต่งแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะมาหาดอกกุหลาบนะไม่ต้องมาหาเลยนะครับผมแทบจะไม่มีเลยนะผมไม่เห็นดอกกุหลาบเลยนะครับที่ผมเดินอยู่ส่วนมากก็จะเป็นไม้พวกไม้ประดับสวนต่างๆแล้วก็ไม้ยืนต้นนะครับรับรองมาที่นี่จะไม่ผิดหวังเลยนะครับผมสามารถที่จะมาจอดรถด้านหลังได้ลองเดินดูนะครับมีหลายซอยมากๆเลยนะเพื่อนเดินดูแล้วก็ไม่ค่อยร้อนด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะร่มนะครับก็ใครที่จะไปตลาดวัดพระเงินแนะนำให้แวะตลาดแสงอารีการ์เด้นก่อนนะครับผมที่ก็เป็นตลาดขายต้นไม้ที่มีทั้งปลีกมีทั้งส่งลองเดินดูได้เราสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกชมนะครับเอาไปปลูกเอาไปประดับ สวนที่บ้านได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชมตลาดแสงอารีการ์เด้นแล้วนะครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับฝากช่อง S Love Channel ด้วยนะครับผมยังไงผมขอตัวลาไปก่อนนะใครอยากมาเที่ยวตลาดแสงอารีการ์เด้นมาเที่ยวได้คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ลาไปกับต้นไม้สวยๆบรรยากาศของตลาดแสงอารีการ์เด้นแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากติดตามช่อง S Love Channel ด้วยนะครับในบ้านฟ้าแล้วก็ในบ้านแดงนี่ด้วยนะก็ช่องใน TikTok ด้วยไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้แล้วก็ใครที่อยากชมคลิปกุหลาบนะครับผมมีอีกมากมายให้เพื่อนๆนะครับได้มาติดตามชมเกี่ยวกับการปลูกกุหลาบนะครับแต่ว่าคลิปนี้เป็นการแนะนำตลาดแสงอารีการ์เด้นนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ